ผมก็มาถึง คุณบ้านของคุณยายแล้ว คุณยายก็บอกว่าคุณลุงอยู่หน้าหมู่บ้านนะ คือคุณลุงไปทำความสะอาด ข้างบนนู้นนะ เดี๋ยว ไม่ได้กันมา เอาเหมียวเอาอย่า เหมียวอย่า มองไม่เยอะปะ
ว่า ให้ดูสองเลยแหละวันนี้จะสองสามสอง
กลัวเรานะ เอ้าทุกคน ท่านผู้นำ
ข้ามีเรื่อง
มา ท่านครับ
เดือดร้อน
สวัสดีครับ
เออ
ครับครับครับท่าน
เกิดเรื่องแล้ว
เดี๋ยวขอไปเข้าห้องนะ
พวก ทรยศ มันโลภมากอยากได้ของของข้า
ครับ
เจ้าจงไปหาตัว
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะทุกคน ทุกคนครับ วันนี้ผมก็จะเข้าไปในหมู่บ้านสายหมอกนะ หรือหมู่บ้านที่ผมเนี่ยเป็นคนดูแลนะ วันนี้ผมจะเข้าไปเยี่ยมดูความเรียบร้อยว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า และไปเยี่ยมหาพวกคุณลุงด้วยนะ หลังจากที่ไม่ได้มา สองสามวันละ ก็ถือว่าวันนี้ก็เป็นวันดีนะ ที่เราจะที่ผมจะเข้าไปดูความเรียบร้อยอีกวันนะ แต่ผมก็ไม่ได้ยินข่าวอะไรมานะ เกี่ยวกับพวก อะไรไม่ดีพวกเนี้ย งั้นฝากพี่ๆทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และดูคลิปผม ก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะ เพื่อ support ให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้พวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มเดินทางไปที่หมู่บ้านสายหมอกกันดีกว่า ไป ไปทุกคนเริ่มเดินทาง ทุกคนครับ วันนี้ผมก็มาทาง อีกทางหนึ่งนะ ไม่ได้เข้าทางหมู่บ้านนะวันนี้ เพราะว่า ผม มาธุระแถวๆนี้ก็เลยจะแวะขึ้นไปทางนี้เลย เพราะว่าผมไม่ได้ไป โผล่ทางนู้นนะ เพราะว่าถ้าผมมาธุระที่ทางตรงเนี่ย มันจะใกล้กว่านะ ก็ตอนนี้ ผม พาลุง ใจดีไปอยู่ที่เมืองลับแลแล้วนะ ตอนนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรละ เพราะว่าหลังจากที่ผม พาลุงเข้าไปเนี่ย ลุงก็ เหมือนมีจิตใจที่เริ่มดีขึ้นนะ ก็ ก็สงสารลุงใจดีนะ แกก็ ไม่น่าเกิดเรื่องแบบนี้กับแกเลย ก็เดินทางไปเรื่อยๆกันนะทุกคน เพราะว่า ผมก็เดินทางมาไกลละกว่าจะเปิดคลิปก็เดินทางต่อเนี่ย ทุกคนข้ามตรงนี้ไปก็ จะถึงแล้วนะ ทุกคน ถึงแล้วนะ ต้องเดินขึ้นเนินนี้ไปอีกหน่อยนี่ก็เข้าเขตหมู่บ้านละ ทุกคนตอนนี้ก็ เริ่มเดินทางมาถึง หมู่บ้านแล้วนะ จะลองแวะเข้าไปหาคุณลุงกันก่อนดีกว่าไป ตอนนี้ก็ จะเดินเข้าไปหาคุณลุงกันก่อนนะ ผมก็มาถึง คุณบ้านของคุณยายแล้วคุณยายก็บอกว่าคุณลุงอยู่หน้าหมู่บ้านนะคือคุณลุงไปทำความสะอาด ข้างบนนู้นนะ เดี๋ยว ผมจะขอขึ้นไป ทักทายกับคุณลุงก่อนนะแล้วค่อยลงมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง แต่เราขึ้นไปหาคุณลุงกันก่อน ไปเดี๋ยวผมขึ้นไปหาคุณลุงก่อนนะ ไม่ไกลเท่าไหร่ละผมเดินไหวแค่นี้เอง มาแล้วก็ต้องมาเจอคุณลุงนะ ถ้าคุณลุงอยู่ผม หาแวะ พูดคุยกับคุณลุงตลอดเลยนะ ไปทุกคนทุกคนเจอไอ้หนึ่ง เจอแล้วนะอยู่กันสองคน เหมือนเขาจะเอาของมาถวายให้พวกศาลเจ้านะ ศาลปู่ย่าตายาย เดี๋ยวผมขออนุญาตไม่ถ่ายนะเพราะว่า มันแบบ ยังไงอะ นะเขาไม่ให้ผมถ่ายนะแต่ จะร่วมเคารพก็ได้นะแต่ ไม่ขอให้ผมถ่ายนะผมก็จะไม่ถ่ายนะเชื่อฟังเขานะ ไปทุกคนเดี๋ยว ลุงเขาบอกว่าถ้า จะไม่ร่วมพิธีก็ได้แต่ให้ลงไปอยู่ข้างล่างก่อนนะ เดี๋ยวมันจะ เสียพิธีของเขานะไปทุกคนเดี๋ยวเราลงไป ข้างล่างกัน ทุกคนเดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างก่อนนะ ลุงเขาทำพวกพิธีกันอยู่นะ ก็คือ อะไรของเขาสักอย่างเนี่ยผมไม่รู้นะ เดี๋ยวเรา เดินลงไปเยี่ยมหมู่บ้านไอ้บ้ากับคุณลุงคนนั้นดีกว่านะ คุณยายย่างอะไรสักอย่างนะ เอามีดเดี๋ยวเพื่อ
อ๋อเนี่ย กำลังทำปากข้าง
เดี๋ยวเราไปบ้านหลังนู้นดีกว่านะ ไปทุกคน ไปหาคุณ ลุงกับคุณน้าคนนั้นดีกว่า ถ้าผมดูความเรียบร้อยแต่ละที่เสร็จผมก็จะไปขอนั่งพักสักครู่หนึ่งแล้วก็จะขอเดินทางกลับละพอแค่มาดูความเรียบร้อยนะว่า มีการ ทำอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า เหมือนคุณ ป้าจะอยู่นะ แพ้ก็อยู่นะ แต่ผม ได้ยินเสียงคุณป้าคนเดียว เสียงคุณลุงอยู่ไหนผมไม่รู้นะ ป้าเขาก็ไล่มานะกลัวหมามากัดผม ไม่ได้กันมา เอาเหมียวเอาอย่า เหมียวอย่า น้องเวยเยอะปะ
ว่า ให้ดูกล่องเลยแหละวันนี้จะขอสร้างช่อง
โอ้ยลิ เดอร์แล้วมา คุณนะ นี่นะทุกคน เขายัง ให้แพ้อยู่ตรงนี้นะทุกคนยังไม่ได้ให้ไปไหน สะอาดนะทุกคนดู ตัวเล็กก็มีเขานะทุกคนแพ้เนี่ย ใช่ไหมเนี่ย จับได้นะ แต่ก็มันจะกลัวๆหน่อย อุดมสมบูรณ์นะ ไม่ผอมไม่อ้วน สมส่วนนะแพะ กลัวเรานะ เดี๋ยวนั่ง พูดคุยกับคุณป้าสักนิดหนึ่งแล้วก็จะขอไป ดูหมู่บ้านข้างล่างอีกบ้านข้างล่างอีกหลังหนึ่งนะไป เขาก็กำลังจะทำกับข้าวกินนะ ผมก็จะไม่ขอถ่ายนะ แต่ผมจะขอนั่งคุยกับคุณป้านี้ไปเลย ถ้าถามว่าคุณลุงไปไหนนะเดี๋ยว เสร็จยังไงผมจะรีบอัปเดตให้ดูและไปเยี่ยม บ้านอีกหลังนะไปทุกคน ทุกคนตอนนี้ก็ทำการนั่งพูดคุยกับคุณป้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็ จะไป อีกบ้านหนึ่งนะที่เป็นบ้านอยู่ข้างล่างสุดเลยนะ นี่ ก็ออกมาแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปบ้านหลังนั้นกัน ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะทุกคน ก็คือยังปกติอยู่ร่มรื่นกันทุกคนนะ ส่วนพวกคุณป้าหลังแรกที่ผมเข้ามาก็ ทำกับข้าว ทำอาหาร กันอยู่นะ ลุง คุณลุงครับ คุณลุงครับอยู่ไหมครับ ไม่มีเสียงตอบรับกลับมานะทุกคน ลุงครับ มีคนอยู่นะทุกคนเดี๋ยวผมเปิดกล้องหลังให้ดูนะ คุณลุงไม่มีใครอยู่บ้านเลยนะ ไม่เป็นไรทุกคน หรือเขาอาจจะไปอยู่ข้างบนกับตาคนนั้นก็ได้แต่ผมอาจจะลงมาช้าหรือเขาจะขึ้นสวนไปกับผมคนละทางกัน นะเขาก็เลยไม่เจอผมก็ไม่เจอกับเขา ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวผมจะขอนั่งพักตรงจุดนี้สักครู่หนึ่งแล้วไปบอก ลากับ คุณตาคุณยายว่าผมจะกลับแล้วนะเดี๋ยวไว้ว่างๆผมจะเข้ามาใหม่นะ ไปทุกคนเดี๋ยว ขอทำการนั่งพักตรงนี้สักครู่หนึ่งนะแล้วก็จะเดินทางกลับละ เดี๋ยว นั่งพักสักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะขอ ทำการไปนั่ง ดูตรงสะพานที่ ตรง นั้นนะข้างล่างบ้านหลังเนี้ย เหมือนผมเห็นอะไรแวบๆนะเมื่อกี้นี้ ผมรู้สึก เอะใจเลยเพราะว่ามันมีแสง อะไรก็ไม่รู้หรือเป็นอะไรก็ไม่รู้ เปล่งออกมาแบบให้ผมเห็นผมก็เลย สะดุดตาผมนะ เนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้เลย อือฮึทุกคน ต้องใช้การเดินดีๆ เนี่ยตรงเนี้ยตรงจุดตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะขอนั่งดูตรงนี้อีกสักครู่หนึ่งนะว่า ไอ้สิ่งที่ผมเห็นเมื่อกี้เนี่ยมันคืออะไรไปทุกคน ทุกคน ผมก็ รอมาสักพักใหญ่ๆแล้วก็ กับสิ่งที่ผมเห็นเมื่อสักครู่เนี่ย เอ้าทุกคน ท่านผู้นำ
ข้ามีเรื่อง
มา ท่านครับ
เดือดร้อน
สวัสดีครับ
เออ
ครับครับครับท่าน
เกิดเรื่องแล้ว
เดี๋ยวขอไปเข้ามานะท่าน
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
ครับ
ตอนนี้ เหล็กไหลของข้าหายไป
เอ้า
อืม
ท่านครับเชิญ
เจ้ารู้บ้างไหมว่าใคร
นั่งก่อน
เป็นคนที่เข้าออกที่เก็บเหล็กไหลข้าบ้าง
ผม ผมไม่ทราบครับ เพราะทางทางผมก็เหลือแค่เม็ดเดียวครับที่ท่านให้ผมมา
อื มมันต้องมี พวก ทรยศ มันโลภมากอยากได้ของของข้า
ครับ
เจ้าจงไปหาตัวมันมา
ได้ครับ
รีบจับตัวมันมาให้ข้า
ครับ
หาให้เจอ ข้ามั่นใจ ว่ามันเป็นคนข้างในแน่เข้าใจไหม
ครับ เข้าใจครับท่าน
ข้ารีบมาบอกเจ้าให้รู้ เจ้าจะเห็น วี่แวว ว่าเป็นใครที่น่าสงสัยที่สุด
ครับ
ตอนนี้ แม้แต่องครักษ์ของข้า ก็ยังน่าสงสัย ฝากเจ้าดูแลให้ที
ครับได้ครับท่าน
หาตัวมาให้ได้
ครับ
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ข้าไว้ใจเจ้า
ท่าน
เจ้าต้องทำให้ได้ จับตัวคนชั่วมาลงโทษให้เร็วที่สุดเข้าใจไหม
เข้าใจครับท่าน
ตอนนี้หมู่บ้านเป็นไงบ้าง ให้รายงานข้ามาสิ
ก็ หมู่บ้านก็ร่ม ร่มเย็นสงบสุขครับไม่มีปัญหาครับท่าน
อืม แล้วตากับยาย ทำพิธีอะไรสักอย่าง
ตอนนี้คุณตากับคุณยายก็ ทำพิธีเป็นที่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
อืม ข้าไม่สบายใจ
ครับ
ของของข้าหายแบบนี้
ผมก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันครับ
เป็นของที่ข้าเก็บไว้มันนาน มาเลย มันต้องมีคนที่แอบ ดูแอบเห็นตอนที่ข้าเก็บเหล็กไหลนั้นไว้
ครับท่าน เดี๋ยวผมจะเร่งตามหาให้ครับ
หวังว่าเจ้าคงไม่เป็น คนที่เอาไปเองนะ
ไม่ครับ
อืมดี ข้าจะได้สบายใจ แบบนี้ ต้องเกิดเรื่องไม่ดีแน่ เจ้าเร่งให้ข้าทีนะ
ได้ครับท่าน
รีบให้เจอ
ครับ
ไปแล้ว
ครับ ท่านครับ สวัสดีครับ
อืม
ทุกคน เดี๋ยว เกิดเรื่องอีกแล้วนะ ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะ คุยกับพวกพี่ๆแล้วกัน มา ทุกคน ตอนนี้ ทางท่านผู้นำเมืองลับแลได้ออกมาบอกกับผมนะว่าของสำคัญของเขาหายไป ก็คือเหล็กไหลที่ผมไปหามาให้กับท่านนะ ที่ในถ้ำกอลัมอ่ะ ตอนนี้ได้หายลงไปแล้ว ท่านก็เลยรีบมาบอกผม เผื่อผมอ่ะ จะเจอนะ หรือ เห็นใครที่อยู่ใกล้ชิดกับเหล็กไหลนั้นนะ ก็ ผมต้อง กลับไปที่เมือง กลับไปตามหาเหล็กไหลว่าอยู่กับใครนะ และเอาไอ้คนที่ เอาเหล็กไหลไปเนี่ย จับตัวมันไปลงโทษให้อย่างสะสมนะ ไปทุกคน เดี๋ยวงั้นผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะ ผมจะ เร่งกลับไปหาเหล็กไหลให้ท่านผู้นำก่อนนะ ไปทุกคน ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ